เช้านี้ตื่นมา ตกใจเพราะว่า ในบ้านแสนดีมีไข่ออกมาเฉยเลย โดยที่มันไม่มีตัวผู้ เดี๋ยวเรามาแอบ ส่องไข่กัน นี่เราแอบขโมยไข่แสนดีออกมา เพราะว่า แสนดีมันออกไข่โดยที่ไม่มีตัวผู้ เพื่อนๆรู้ไหมว่า เนี่ย ไข่เนี่ยมันเรียกว่าไข่อะไร มันเรียกว่าไข่ลม ตอนแรกที่ผมเห็นไข่ผมก็ตกใจเพราะว่าใครจะไปคิดว่าแสนดีที่มันอยู่ตัวคนเดียวอ่ะ มันจะออกไข่ ผมก็เลยลองไปถามเพื่อนผมอ่ะเขาก็บอกกันว่า มันไปจ้องตานกเขาหน้าบ้านหรือเปล่า เหมือนปลากัดเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นได้ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย นกตัวเมียก็เหมือนระบบร่างกายมนุษย์เพศหญิง ที่มีการตกไข่ตาม แบบเมื่อถึงวัย เจ้าแสนดีก็เหมือนกันมีการตกไข่ แต่ไข่ที่ออกมาเนี่ยจะไม่มีเชื้อผสม เดี๋ยวเราจะมาลองตอกไข่กันว่า ไข่ลมกับไข่ปกติมันต่างกันไหม มาอุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาตอกกัน อุ้ยมีไข่แดงด้วย เดี๋ยวตอกใบที่2ด้วย มีไข่แดง2อันเลย เห็นเขาบอกว่าไข่แดงอ่ะมันจะเป็นสารอาหารไว้เลี้ยงตัวอ่อนที่อยู่ในไข่ ส่วนไข่ขาวจะเป็นตัวที่ป้องกันตัวอ่อน ก็คือสรุปได้ว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ มีไข่แดงไข่ขาว แต่แค่ไข่ลมอ่ะมันจะฟักออกมาเป็นตัวไม่ได้เพราะไม่มีเชื้อมาผสม เดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย